ท่านประธานที่เคารพค่ะ ผ่านมาเพียงแค่สามเดือนเศษเท่านั้นค่ะขีดเส้นใต้นะคะสามเดือนเศษ หลายนโยบายที่รัฐบาลนำโดยท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินได้เริ่มลงมือทำได้เริ่มผลิดอกออกผลเกิดผลงานมากมายตั้งแต่งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยังไม่เข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรด้วยซ้ำค่ะ หากรัฐบาลมีโอกาสในการดำเนินงานนะคะผ่านงบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และในปีถัดๆไปอย่างต่อเนื่องครบ สี่ ปีค่ะดิฉันเชื่อว่าจะสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนได้ในระยะยาวดังนั้นรัฐบาลที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลนี้แหละค่ะ จึงไม่ใช่เพียงแค่คิดใหญ่ทำเป็นแต่ยังได้ลงมือทำจริงไม่ได้เพียงแค่พูดแล้วไม่ได้ทำดิฉันขอขอบคุณนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินและพรรคร่วมรัฐบาลที่ตัดสินใจเร่งจัดตั้งรัฐบาลให้เร็วที่สุดทำให้ประเทศไทยมีรัฐบาลใหม่นายกรัฐมนตรีคนใหม่นโยบายใหม่และร่างงบประมาณฉบับใหม่ฉบับนี้ค่ะ ท่านประธานที่เคารพค่ะ พรรคเพื่อไทย เรายังเป็นพลังที่มุ่งมั่นสร้างความเปลี่ยนแปลงเดินหน้านำประเทศไทยไปสู่อนาคตที่ดีกว่า และเราเชื่อมาตลอดค่ะว่าความเปลี่ยนแปลงนี้ จะต้องเกิดจากความร่วมแรงร่วมใจของหลายฝ่าย แม้เป็นฝ่ายค้านหรือรัฐบาลก็ย่อมสามารถร่วมกันสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ในหลายเรื่องดังเช่นการลงมติรับร่างร่างพรบสมรสเท่าเทียมที่ผ่านมาและยังมีอีกหลายเรื่องที่ทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลต้องทำร่วมกันในอนาคต ดังนั้น พรรคเพื่อไทยค่ะเราพร้อมจะเดินไปข้างหน้าบนโลกของความเป็นจริงมากกว่ายืนนิ่งอยู่กับโลกของความเปลี่ยนแปลงโดยที่ไม่มีโอกาสได้ทำอะไรเลย